คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูนุ้ยทุกคนค่ะ กลับมาพบกับครูนุ้ยอีกครั้งกับหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบแปด เรื่อง อาชีพในฝันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับอาชีพต่างๆค่ะเด็กๆ ไปดูกันเลย
วันที่หนึ่ง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ชื่ออาชีพต่างๆค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ รู้จักและบอกชื่อของอาชีพได้ค่ะ มีอาชีพอะไรบ้างนะ ตำรวจ ทหาร คุณครู นางพยาบาล คุณหมอ รู้จักกันไหมคะ เก่งมากๆค่ะ ต่อกันเลยนะคะเด็กๆ ชื่อของอาชีพต่างๆค่ะ อาชีพอะไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ช่าง ชาวนา พ่อครัว หรือเชฟนะคะเด็กๆ วิศวกร และ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน หรือ แอร์โฮสเตสนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ ยังไม่หมดนะคะ วันที่หนึ่ง ยังต้องบอกชื่ออาชีพอีกนะคะ มีใครบ้างนะ ใครคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ จิตรกร ใครคะ บุรุษไปรษณีย์ นักร้อง พ่อค้า ชาวประมง และ ช่างตัดผมค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ชื่ออาชีพต่างๆค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ รู้จักและบอกชื่อของอาชีพได้ค่ะ มีอาชีพอะไรบ้างนะ ตำรวจ ทหาร คุณค รู นางพยาบาล คุณหมอ รู้จักกันไหมคะ เก่งมากๆค่ะ ต่อกันเลยนะคะเด็กๆ ชื่อของอาชีพต่างๆค่ะ อาชีพอะไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ช่าง ชาวนา พ่อครัว หรือเชฟนะคะเด็กๆ วิศวกร และ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน หรือแอร์โฮสเตสนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ ยังไม่หมดนะคะ วันที่หนึ่ง ยังต้องบอกชื่ออาชีพอีกนะคะ มีใครบ้างนะ ใครคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ จิตรกร ใครคะ บุรุษไปรษณีย์ นักร้อง พ่อค้า ชาวประมง และ ช่างตัดผมค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับชื่ออาชีพกันมาแล้ว เด็กๆรู้จักอาชีพหลายอาชีพแล้วใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลย มาค่ะเด็กๆ มาช่วยกันระบายสีอาชีพต่างๆกันนะคะ ค่อยๆระบาย เสร็จแล้วนำกลับมาให้คุณนุ้ยดูกันบ้างนะคะเด็กๆ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เกี่ยวกับชื่อของอาชีพต่างๆนะคะ คุณนุ้ยคิดว่าเด็กๆคงได้ความรู้กันทุกคนแล้วนะคะ ค่ะ คุณนุ้ยก็ขอฝากนะคะ อย่าลืมเลยนะคะ ล้างมือบ่อยๆ สวมแมส แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ สถานการณ์ดีขึ้น เรากลับมาเจอกันในห้องเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ คุณนุ้ยต้องขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ